สวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์ยุทธนะครับ กลับมาพบกับทุกท่านนะครับจะมาพยากรณ์ท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะครับชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับตลอดเดือนเมษายนพุทธศักราช 2562 จะเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นต้องขอชี้แจงว่าการคำนวณผูกดวงชะตาของผมเกิดขึ้นจากเวลาตกฟากจริงถ้าท่านใดมิทราบสามารถร่วมสนุกกับผมได้ทุกวันอังคารเวลา 20:30 น.ทาง YouTube Channel ช่องนี้นะครับ และเราจะทำการผูกดวงให้ท่านสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตลอดช่วงเวลานั้นท่านใดไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้เตือนก่อนใครเพราะบางคนมาช่วงที่ผมจัดรายการไลฟ์สดเสร็จเราไม่ได้ทำการผูกให้ท่านแน่นอนนะครับสัปดาห์หนึ่งมีครั้งเดียวอย่าพลาดก่อนใครกติกาง่ายๆมีรายละเอียดให้ครบ5ประการดังนี้นะครับ1คือวันที่ท่านเกิด2เดือนที่ท่านเกิด3ปีที่ท่านเกิด4ก็คือเวลาเกิดที่แท้จริงตกฟากจริงและก็5จังหวัดที่ท่านเกิดนะครับเมื่อทราบ5ประการก็ส่งกันเข้ามาได้เลยนะครับก็จะทำการผูกดวงให้ฟรีไม่คิดสตุ้งสตางค์ใดๆนะครับ สำหรับชาวราศีมังกรนะครับในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรสามารถรับฟังได้ดังนี้นะครับต้องมีจุดที่ย้ำเตือนอันดับแรกเลยคือดาวประจำตัวโคจรสู่มุมวินาศถือว่ายังเป็นมุมเสียกับดวงชะตาอยู่นะครับยังเป็นในจังหวะทิศทางที่ไม่ค่อยดีชาวราศีมังกรอย่าเพิ่งได้ต่อว่าต่อขานนะครับเพราะว่าช่วงนี้ดาวไม่ค่อยดีทำมุมเยอะจริงๆต้องเรียนอนุญาตตามตรงดาวพฤหัสบดีวินาศก็เป็นเกษตรดาวพระเสาร์ตัวเองก็วิ่งไปชนในเรือนวินาศเข้าไปอีกอาจจะมีเหตุไม่คาดคิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่อนข้างมากตลอดเดือนนี้ขอให้ระมัดระวังสักนิดนึงนะครับแนะนำให้ทำบุญให้เยอะนะครับเพราะว่าดาวพระเกตอันเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับหรือมุมลาภะเนี่ยเขายังโยก แก่ลัคนายังแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านได้อยู่ในเรื่องของบุญกุศลที่เคยทำมา ต่อมาเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพระราหูที่เคยย้ายราศีตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์เข้าสู่เรือนอริแก่ดวงชะตา การเงินของท่านมีโอกาสจะเกิดหนี้เกิดสินเกิดการหมุนเวียนนะครับหรือว่าการถูกหลอกถูกโกงขอให้ระมัดระวังเพราะมันก็เข้าสู่จุดอับจริงๆนอกจากบางท่านที่ดาวพื้นดวงชะตารับดีก็ท่านดีเลยแน่นอนแต่ถ้าดาวพื้นดวงชะตาไม่ค่อยดีท่านก็ระวังให้จงหนัก แต่จะบอกว่าร้ายสุดๆของมังกรไหมก็ยังเพราะว่าตัวเองเป็นวินาศดาวการเงินเป็นอริก็จริงแต่พระราหูกับพระเสาร์เขาก็เล็งดวงชะตาทำมุมกันอยู่ก็ยังมีโอกาสที่จะได้โชคลาภไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นบ้างเช่น ไม่มีตังค์และเป็นหนี้แน่นอนกลับไปถูกหวยฟุกมีตังค์จ่ายอย่างนี้ก็มีโอกาสได้นะครับเพราะว่ายังมีจังหวะมุมที่ค่อนข้างจะส่งผลบ้าง ต่อมานะครับในเรื่องของดาวพระอาทิตย์โคจรเป็นสี่แก่ลัคนาเป็นมหาอุดแปลว่าช่วงเหล่านี้บ้านของท่านมีโอกาสจะประดับประดาเรื่องของบ้านช่องห้องหับอาทิตย์คือแสงสว่างแปลว่าเปลี่ยนหลอดไฟใหม่เดินสายไฟใหม่ทำให้บ้านสว่างไสวใหม่นี่คือการแก้ดวงชะตาที่ถูกต้องกับดวงนะครับหรือทาสีบ้านใหม่ให้สว่างขึ้นอย่าให้อึมครึมจะเป็นการแก้ดวงชะตาได้ในเรื่องของที่อยู่อาศัยและหน้าที่การงานทำให้สว่างกว่าเดิมทำให้ใสกว่าเดิมทำให้ชัดกว่าเดิมกระจกให้เน้นใส ไฟให้เน้นสว่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นการแก้ดวงชะตาได้รวมไปถึงรถยนต์ก็ขอให้ดูเรื่องแบตเตอรี่รถยนต์หรือว่าดูเป็นเรื่องของกระจกอย่างนี้นะครับสามารถช่วยท่านได้ในดวงชะตาก็พอกฎเกณฑ์แก้ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมานั้นก็คือในเรื่องของนะครับดาวพระอังคารเนี่ยเป็น5แก่ลัคนาเขาก็บอกให้ระวังบุตรบริวารจะนำปัญหามาให้เพราะเป็นพินทุบาททีนี้เนี่ยขอให้ในภาพกว้างนั้นเนี่ยท่านต้องดูคนที่มีฝีไม้ลายมือเป็นนักบู๊นักต่อสู้เกเรซุกซนเนี่ยพวกอย่างเงี้ยจะนำปัญหามาให้เลย เช่นคุณแม่ครับวันนี้ลูกของคุณไปตีคนนั้นตีคนนี้เกเรมาดื้อกว่าเดิมเนี่ยจะเป็นปัญหาอย่างนี้นะครับหรือลูกน้องที่เคยสนิทสั่งให้ไปทำงานดันไปทำเรื่องมาให้แทนห่วงช่วงเวลานี้จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะดาวอังคารเขาคือการกระทำกล้าหาญแข็งขยันจะต้องระมัดระวังในห่วงช่วงเวลาเหล่านี้นะครับในเรื่องของความรักโอเคเรื่องของความรักเป็นในจังหวะที่ทางที่ดีเพราะดาวพระศุกร์โคจรเป็น3แก่ลัคนาเลขปฐมเกณฑ์ตั้งแต่วันที่17เมษายนดาวพระพุธก็ย้ายวันที่10เมษายนเขาก็มาเจอกันดาวศุกร์กับพุธนะครับอยู่ในเรือนของราศีมีนก็เป็นอสีติธาตุน้ำเข้าไปอีกแปลว่า เรื่องของความรักเป็นในจังหวะที่ทางที่ดีและราบรื่นสำหรับชาวราศีมังกรนะครับเรียกว่าช่วงนี้จะเข้าสังคมเยอะเข้าสังคมมากชั้นสูงสังคมที่ดีด้วยนะครับเรียกได้ว่าพลิกกว่าเดิมถ้าท่านใดที่เคยทำการทำงานอยากจะดูแล้วมีโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นลงทุนให้มากกว่าเดิมเพื่อให้อัพราคาให้ดูราคาสูงขึ้นแรงขึ้นดีขึ้นช่วงนี้เหมาะสมที่สุดสำหรับชาวราศี มังกรถ้าบอกอาจารย์การเงินไม่ดีเพราะอาจารย์บอกต้องเป็นหนี้ถ้าคุณกู้หนี้แล้วคุณมาลงทุนในลักษณะแบบนี้โอเคคุณทำได้เลยคุณมีโอกาสที่จะดีแต่ถ้าไม่ใช่คุณก็ระวังไว้นะครับคิดอ่านให้ดีๆหลายๆรอบหน่อยเพราะดาวพระพฤหัสบดีโคจรสู่เรือนวินาศมันจะเป็นมุมอับขอให้คิดอ่านเดิมเคยคิดอ่าน3รอบรอบนี้ต้อง 4-5 รอบมันจะเป็นการลดความอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้แก่ดวงชะตานะครับ อันนี้คือข้อสรุปของชาวราศีมังกรตลอดเดือนเมษายนพุทธศักราช 2562 นะครับท่านใดที่ถูกใจคำพยากรณ์ของผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ดีๆก่อนใคร สำหรับวันนี้ผมอาจารย์ยุทธก็ต้องขอลาชาวราศีมังกรทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ